สมัยก่อนก็จะบ่มีรถส่งเล้งเลยครับ การซื้องัวตะกี้ก็มัดขาขึ้นแนวนี้แหละ เอา บรรยากาศห้วยฝ้ายพัฒนานะครับ คนยืนเฮ็ดลาบซาบอยู่ เอา พี่น้องอยากได้งัวเลี้ยง อยากได้งัวลาบงัวต้มงัวก้อยงัวซอยงัวแซ แวะมาห้วยฝ้ายนะครับเปิดทุกเสาร์วันเสาร์เด้อเสาร์วันเสาร์นะครับ เอาเมื่อส่งได้เยอะบัด ขายเรียบร้อยแล้วครับกำลังเสียวเมื่อเด้อนี่ จะว่าเสียวใส่กระบะเมื่อเด้
เห็นเป็นแฟนคลับของนี่ละของเจ้านี่ละ
เพิ่นมาซื้อได้ซื้อยาเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ก็เสียวใส่กระบะเมื่อ
ใส่กระบะเมื่อ เพิ่นลง YouTube ว่าเพิ่นใส่ซาเล้งได้เจ้าของมาห่วยบ่มีส่งเลี้ยงก็ซื้อซ้ำตัวเดียวก็เลย เอารถแบบบ่มีส่งเลี้ยงผูกคดมาโลดนี่ล่ะว่าซั่นก็เลยเอาซ้ำต้องการเอาตัวเดียวพอ
มันหลุดมันเต้นออกได้
มันคันมาเต้นก็มากันสองคนอยู่กับน้ำคุมแล้วผู้หนึ่ง
ว้ายมันนกคุมได้
<laughs>
<laughs> บ้านไหนล่ะครับ
อ๋ออยู่พุ่นล่ะทั้งไอ้บ้านไอ้หยังก็บ้าน บาไห
ทางบาไหพุ่น
บาไหคงเจียมเคยไปอยู่ผาแต้ม
คือบ่ฝากรถไป
บ่เป็นหยังเพราะว่า
เพราะกระเทือน
เพราะกระเทินตัวเดียวหนึ่ง
ตัวเดียวนะครับซื้อยาเรียบร้อย
บ่ละซื้อยาไปเลี้ยง
ตั้งใจมาเสียเสนีเลย
ตั้งใจใส่นี่เลย
โอ้เอา
เพราะว่าเบิ่ง YouTube ของเจ้าหั่นล่ะใส่ซาเล้งเขาเลยว่าใส่ปิกอัพก็สิได้ตัวซาเล้งยังใส่ได้เพราะว่า
ครับครับ ได้เอาหามกันเลย
โอเคโอเค
ครับครับ เมื่อก่อนนี่รถอยู่บ่อนมันมีทรงเล่งนี่เนาะ
แรก
แม่นมีแบบนี้ล่ะมัดขาขึ้นเลยตะกี้
ตะกี้ก็มัดขาเนี่ยนี่
แม่นมัดขาขึ้นแนวนี้ตะกี้
แบบเก่านะครับ
แบบเก่าสมัยเดิม เฮ็ดแบบเดิมๆแบบเก่าๆแต่แรกๆแต่สมัยเขามาที่แรกนั้น
เอา บ่เป็นหยังเนาะ
บ่หลุด
บ่หลุดบ่เป็นหยังนะครับ
บ่เป็นหยังบ่ตายบ่หยัง
แบบเก่าแบบเก่า สมัยก่อนก็จะบ่มีรถส่งเล้งเลยครับ การซื้องัวตะกี้ก็มัดขาขึ้นแนวนี้แหละ เอา
เรียบร้อยแล้วครับไป
โอ้
เรียบร้อยแล้วครับไปแล้ว
ยานมันโดดเด้อ ยานมันโดดเด้อคุ้มน้ำแน่
ซื้อยาให้เรียบร้อย คักก็ใส่ซาเล้งอีกบาทนี่ เปิดเลือดลอยให้นะครับงามๆสวยๆราคาผู้เบา
14,000ครับ
เอาเท่านั้นมาเยอะนี่
แม่นครับ แม่ลูก
14,000นะครับกำลังเต่านุ่มอยู่เด้อ
หรือว่า 140,000 ก็ว่า140,000ไปเลย
สองตัว ตัวไหนอีกคนไหน
แม่ลูกครับ
หลายไปไหนตัวนั้น
25,000
25นะครับตัวนี้แม่ลูกลูกผูขึ้นกัน130ครับลูกประมาณเมตร 10ไทยกลาง เดี๋ยวนะครับ ใส่อีกเบา
นี่แม่สาวนี่ครับ
หลายวันไหนสาวหนาๆนี่
16,500ครับ
16,500นะครับ ไทยกลางสะดือมีเครื่องงามหางงามทรงดี แข้งขางาม พอเลี้ยงพอเอาเด้อครับราคาช่วงนี้ จันจ่อเขาไก่สงกรานต์ราคาต่ำนะครับ หน้าตาดีอยู่ครับหูกระดำใส่อีกคุณเบา
เบิดแล้วครับห้าตัวครับ
สองโคมราคาต่ำๆ กับแม่สาวงามๆ เปิดให้ก่อนหมู่เลยนะครับโทรหาผู้เบาสำหน่อยเด้อ ขอเบอร์นำเด้อผู้เบา
098 505 8971ครับ
ทรงอยู่บ่
ส่งยังคุยกันอีกแค่นี้
บ้านอยู่ไส
เชียงใหม่ครับบ้านพญโตพุ่นน่ะ
เสียงใหม่เนาะ คุยเอาเรื่องทรงมันต่ำแห้ง
นั่นเป็นหอยโตพุ่นน่ะ
ทั้งในห้อยโตวันละเอามื้อนี้ในห้อยโตยังบ่เห็นนะครับ
16,500ครับ
16,500ครับในสาวน้อยสูง 120มักบ่
ครับ ครับ 400 โลเด้อ
สะดืองามอยู่ครับเครื่องดำ ใส่อีกผู้เบา
นี่ครับ แม่ลูก
16,500ครับ หลายไปไหนแม่ลูก
แม่ลูก 21,000ครับ ลูกตัวแม่ครับ
21,000 ลูกแม่นี่วะ 21,000ครับแม่ลูกลูกแม่
ครับ
ไทยกลางสูงประมาณมหอด130ปานใด ลูกงามเด้อครับ
ครับ
ลูกซื้อว่าใส่ได้เลย
ลูกสอดอยู่
เบิดแล้วหัวหน้า
นะครับ
ใส่อีก
โคมหนึ่ง
หลายปานใดงามๆนั่น
โคมหนึ่ง47ครับ แม่ลูก
งามขึ้นมาอีกนะครับ ลูกหลอดบ่
ครับ
แม่ลูกลูกแม่ครับ
เอ็ดดอดใบดอดเสีย
ลูกหลอดเยาวสันกำลังเต่านมโลนธรรมชาติแม่
ครับงอลูกแรกมันตะเลแขว
130ลูกแรกขาดแตะน้ำเลี้ยงเนาะ
มันตะเลแขวคู่หนึ่ง ครับ
อาดเครื่อง เอ็ดเลดเยอะ เครื่องไงเครื่องงามนะครับเนื้อโต เนื้อโตดีล่ำปีบ่มีครับ
ครับ
เสียอย่างเดียวขาดน้ำเลี้ยงหั่นละอย่างอื่นก็งามอยู่ขอบหูดำ
ครับ
ใจลูกก็ใช้ได้ ขาใหญ่ เครื่องดำใส่อีก
ครับ เบิร์ดเหรอครับ
ติดเบอร์มานำเด้อ
ครับ 061ครับ 171 2419ครับ
งัวพญายนุกเขานะครับเราไปใช้บุญนี่
มันมาคนละขั้นครับ มามันฮอด
มาคนละขั้นนี่แหละครับงัวเล่ามือนี้ขอบคุณครับ
ครับ
เท่าใดดีผู้เบา
26ครับ
ไปก็
26,000ครับ
จักตัว
สองตัวครับ
เล่แม่เสือนะครับ130เง่าเง่า จำศีลครับบ่ค่อยได้กินหยังลูกใหญ่ละเด้อ เปิดกับลูกหน้าหนานี่ ลูกประมาณเมตร ราคาพ่อเลี้ยงพ่อต่ออยู่นะครับบ่สูงบันได ส่งดี ไผหาเล่อยู่ ไล่เสือ ไล่เลี้ยงธงอย่าไปเขาป่า เขาจะตื่น บ้านไหนเราไอ้
ยุทธการเนี่ย
ติดเบอร์ให้น้ำเนี่ยครับบาทหนึ่ง
085-745-2959ครับ
โทรหาเด้อครับพูดคุยเอา งามเด้อครับลูกหนาดีแม่ก็ยังลูกแรก
แม่นครับ
สมแล้วบ่
ยังครับผม
ยังนะครับเอาขอบคุณครับ ผมมาเสาจักหน่อยนะครับงัวกำลังลังเข้ามาบึนบั่นบึนบั่นโอ้ยเลยมีตัวงามหน้าหนาดากสวดๆเข้ามาบึนบั่นบึนบั่นโอ้ยเลยมีตัวงามหน้าหนาดากสวดๆ กำลังมาครับ น้อยๆยักบาท
หมื่นน้อยๆ
หมื่นเท่าได้หน่อย
11,000
11แม่สาวน้อย ติดสะดือน้อยหนึ่งเนาะ ติดสะดือน้อยหนึ่งเครื่อง
ราคาต่ำๆ
งามบ่ราคาต่ำๆเด้อ
หูเชื่องบ่เป็นหยังสบายน้อยๆนี่ม
เอาไปเฮ็ดแม่งัวได้อยู่ครับอย่าฝ่าไปเฮ็ดพันธุ์ผัก
ักงามเนี่ยกับตัวนี้นี่
หลายวันไหนนะนะ
นาเลี้ยงตัวนี้
โอ
13 แบบงามเครื่องโบดขาแข็งเห็นบ่
้ย
ได้เบิดนี่เอาไปเลี้ยง
มาทานแห้ง พอสื่อแห้งงัวตัวนี้ หนา
กัน
งามสะดือ
บ่ไกลส่งฟรี
หูแข้งขาดำเครื่องดำ โบดงามเด้อครับแม่นี่ ส่งดีเนาะปานลูกหลอดเว้ย
ประกันตำหนิเบิด
ใส่อีก
นี่แม่นี่
ดวนนะครับตัวนี้ดวน มุมมือนี่บุนี่ก็เสียวก่อน หลายไปไหนนี่
ตัวนี้14
14
14
ท่องบ่
บ่ท้องบ่ท้อง
แม่งัวครับ
แม่แยก
ว้าย สาขีดินใส่กันเลย พาขึ้นมาแล้วเด้อครับเป็นไทยกลางไงเติบสูงเกือบ130แม่งัวเหรอ มีสามนี่บ่
มีสามเท่านั้นละ
สามงามๆราคาถึกๆขอเบอร์นำได้ครับเบอร์
ด่วนๆเลยของถูกของถูก 096 157 6077เขมราชขึ้นเมื่อทั้งผุนฟรี
โทร เอาทางเขมราชมันเด้อครับ
ฟรีเลยเมื่อทั้งผุน
ขึ้นไปจังบุญฟรี
ฟรี
ครับขอบคุณครับ
ลงไตเสียเงิน
ราคาตามทะลงไต่จ่ายค่ารถนะครับแต่ว่าขันทางเมื่อทางเขมราช
ฟรีฟรีส่งให้ฟรีเมื่อทั้งผุน
ส่งให้ฟรีนะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบ
บรรยากาศเศร้าๆนะครับ นี่แหละ ก้อยเด็ก โอ้ยใหม่ๆเด้อ ใหม่ๆสดๆเลย ยังเต้นตึดๆๆๆอยู่นะครับคนซอยยังเต้นตึดๆ
รถกว่านี้ก็ซุ่มยางอยู่พุ่นล่ะ
หน้าตาคนซอย เป็นตาแสบอยู่ครับแต่ว่าเอาไก่ว่าได้แล้วถือมีด เอาเบิ่งงัวหน่อยแล้วมาหาเบิ่งงัวใหญ่ลงเครื่องมาใหม่ๆครับ
ครับผมเพึ่งลงเครื่องมาเลย
เท่าไหร่ดี
ตัวนี้พ่อครับ เปิดไว้15,000 บาท
แคน
สามตัว
15,000นะครับ
ครับผมต่อรองกันได้ราคา
เนี่ยโตกระทัดรัด เดี๋ยวมันเป็นงัวสาวหรืองัวหน่อย
อ้วนอ้วนหน่อยครับผมกำลังใหญ่เป็นสาวอ้วนปีปลายๆปีหน่อยๆนี่ล่ะ
บ่ เอาพิจารณาเด้องามดีใส่อีก
ทุนครับ ตัวนี้ก็15,000 บาทเหมือนกัน
15,000คือกันนะครับ
เปิดราคาเปิด15,000ครับ
ลงเครื่องมาใหม่ๆคือกัน สูงประมาณบ่ฮอดเมตรดอกเอา ตัวนั้น70ตัวนี้80เซนทั้งรถหลายวันไหนนั่น
ซ้ำกันครับผมราคาเดียวกันเลย
ว่าคือว่ามันลงมาให้มันเหงาอยู่ผู้เดียว ตัวนี้ผูนะครับ ผูเนาะ
ครับผม
ผูนะครับนี่
ต้น
ผู้ สองตัวนี่แม่
แม่นครับตัวนี้ 12,500 บาท ต่อ
12,500ครับตัวนี้
ครับผมต่อรองกันได้ครับผมราคา
แม่งัวละเวินบ่นี่
แม่นครับผม
แม่งัวละเด้อ
ท้องละครับรับประกันท้องแล้ว 2 เดือนกว่า
โถ มีประกันทองพร้อม
2 เดือน
เบิดแล้วบ่
เบิดละครับผม
มีแต่นิดหน่อยนี่
แม่นครับงัวใหญ่มันเอามาบ่ได้มันเต็มรถ
บ้านได้
อยู่หน้าห่างครับผม
หน้าห่างโพไส้โทรหาเด้อครับผู้หาผู้บ่าวนี่เบอร์โทรเนี่ยผู้บ่าว
แม่นครับ 089ครับ697 8082ครับผม
พี่น้องจะได้งัวช่วงสงกรานต์อบวงอบไหโทรหาเราเด้อนะครับหน่อยๆกระทัดรัดตะเปาะเตะแปะไต่หมื่นบ่มีบ่
ครับผม ทั้งงวด มีครับผม
ไต่หมื่นก็มีนะครับ
มีทุกราคาตั้งแต่ ไต่หมื่นไปหอดลัก2 3ก็มีครับผม
อีหยัง 2 3
ราคาครับผม20,000 30,000ไต่หมื่นลงมา
บ่นึกว่า 2 3 พัน
<laughs> มีเอิร์ดครับผมครับ
ขอบคุณครับ
12,500ครับตัวนี้
บักไงนี่
นี่ละ12,500
บักไงหนึ่งนะครับ 12,500
ถ้า12,500ส่งฟรี50 โลครับบ่ต่อนี่
พุละพัน12 คนรับรองบ่ได้พ่ายดอกได้หาบเมื่อ ดึกถึงเครื่องนึงกับบ่เบิด 12,500ครับบักหนาบักไงเลี้ยงได้พอพันได้พันผัก นี่เด้ครับนี่
ตัวนี้9,500ครับ
เอา10 คนบ่พอ12 คนมีแค่เก้าคนนี่เอาตัวนี้ก่อนนี่
9,500
งามคือกันเด้อครับ ผู้น้อยสองตัว
แม่นครับ
ด่วนด่วนด่วนโทรมาหัวหน้าเบอร์โทร
0884718610ครับ
บ้านได้ล่ะ
สีเมืองใหม่ครับบ้านข้ามบง
สีเมืองใหม่เด้อครับพุ่น ส่งให้อยู่50 โล พี่บุญคงเจียมศิรินทรตะการ
แม่นครับ ลงไป
ได้เบิดละโทรมาครับ อย่าว่าไปอบโอ่งได้บ่มีโอ่งอบได้ไงปานนี้เนาะ
<laughs> แม่นครับแม่น
คันบ่ใส่เตาอบใหญ่พุ่น
เนี่ยโอ้ยมาส้นกันบ่หรือมาหยังก็เย็น
พี่น้องป้องไป
เพื่อนท่องปานมาแล้วครับ
มา
มาแบบรูปลักใหม่ ได้เสื้อไหมซะบ่
ไล่สกอตได้มือนี่เต๋าสมชายยุค90
โอ้ย กายยังก่อนนี่ กาแมวกระโดด
กาแขไว้กาแข
ใส่กระเป๋ายังอยู่อย่างนี้
กระเป๋ายังเหมือนเดิม
เอ้าคือว่าให้เขาไปเดี๋ยว
มาแล้วเขาว่า มันเก่าเขามาขึ้น มันเก่ามันเก่า
จักบาทนี่
แม่ลูกเอ้ยแม่ลูกนี่
ใส่ลูก
นั่น
ไม่ได้จับใส่บ่
บ่ จับใส่แต่แนวอื่น
แม่ลูกว่าเพี้ยนท่องปานนะครับแม่ลูก
นี่ แม่ลูก ลูกภูครับ
แม่ลูก ลูกผู้แม่นั่นแม่ เท่าไหร่ดี
37เท่านี้เฮ้ย
37
37,000
เอามันมีตำหนิเฮ้ย
นั่นละตามสภาพเลยเฮ้ย
นานกนกครับนานกนก
นานกนก
เขายังเอียงเลย
อะ
เขามันเอียงเฮ้ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยผมก็เฮ็ดบิดให้ผู้ใดคือ
คือว่าตั้งศูนย์นี่ไหมเนี่ย
ไปเสียไปทวงล้อไม่อยู่
สูงแห้งเลย
37,000ราคาห้องเลย
145แม่มัน ดากก้นโกน ลูกหนาดีอยู่
เออ
แม่นยังเฮ้ยอยู่นี่หันน่ะ
<laughs> ชี้
ดากโกนแห้ง เบิงสันดาก
ท้ายละเอียดเด้อ
สันดากมีแต่กระดูก
ตำหนี้มองไหนบอกเขาเจ้า
กระดูกหลายนี่แล้วจำนี้
โปรโมทมองไหนมองตำนี้เฮา
หูเพียงปากพอดีดูกระทบ
เออเอา บ่ได้ว่ายาก
โคมเดียวนี่วะ มีโคมเดียวนี่วะ
ครับผมครับโคมเดียวครับท่าน
เบอร์น้ำเบอร์
เบอร์อีกแล้วบ่
เบอร์ตัว
เบอร์อีกกับเบอร์เก่านั่นล่ะพี่น้อง โอ้ยลืมเดี๋ยวได้บัตรเบอร์ยังวะ
โอ้
<laughs> เดี๋ยวได้คืนก่อนด้วย064 329 1474ครับ
แม่ลูกลูกผู้นี่เด้อครับ
แม่ลูกลูกผู้
งามๆ
มีหยังก็โทรหานะครับเด้อท่องปานคือเก่าหั่นล่ะ
ยืมเงิน
อันที่จริงนั่นนะผมไม่อยากเปิดเผยตัวจริงนะครับอัน
อันนี้ยังกระโทรหาคือสิยืมเงิน
ที่จริงนะผมเป็นประธานบริษัท
โอ้ ผาง
ผมปลอมตัวมาซื้อได้พี่น้องมาขาย
ไปขายบริษัทอีหยัง
บริษัทยังก็
ลี่หีผิง
แม่กับลูกครับ
ใส่เนี่ย
ลูกตัวแม่เคฟ31
ลูกตัวนี้
แม่น
แม่ตัวนั้น
แม่น
สมอีกแล้ววะ
สมแล้วสมโต
ลูก31เหลือวะเอกสาร
บ่ครับบ่
ขาใหญ่แห้งด้วยครับลูกมัน นั่นหนาแม่ทับโตมา
ตัวแม่
แม่สูง130ลูก120มีนะครับ ลูกหนาเครื่องดำลูก31งามๆ
แม่รับตัวพันหรอก
เท่าไหร่ก็ว่าไว้
68,000ครับ
68ครับแม่กับลูกครับ ลูกใหญ่ๆนี่ แม่สมพานรอบเครื่องดำดี130หาไหมวะ ประมาณ
38 39
แม่นว่าตัวนี้
ตัวนี้ลูกตัวนี้ครับ
อีกโคมหนึ่งนะครับเบิ้งโคมนี่ก่อน นี่นะครับนี่ แน่ เอาอีกโคมหนึ่งงามคือกันนะครับนี่หลายวันในโคมนี่
ลูกตัวแม่85,000ครับ
เบิ้งลูกก่อน ใบหยังลูกมัน
บ่มีใบครับ
บ่มีใบแต่ว่างามคือลูกใบ สูง120นะครับบวกกี่ดอกน้อยๆยักเมาแล้ว บ่ได้กุดเด้เนาะ
เดี๋ยวจะเพิ่นก็สิแยก
กุดเขามาครับเรียบร้อยแยกได้เด้อครับ แยกได้ทั้งสองว่ะ
แม่น
ตัวเขาได้คันแยก
37 39ครับ
ตัวนี้37ครับ ตัวสีเข้มนี่39คันเปิดโคม 80 85ครับนี่เด้อแม่มันอันนี้ลูกเอาเบิ่งลูกก่อน
5 แม่เพิ่น 47
คอขาดำเครื่องดำ
47แม่เพิ่นประกันม่าน
ประกันม่านเรียบร้อยครับ เอาแต่แม่47จะเอาลูกน้ำ85ใบหลอดมีประกันม่าน
เคฟ 31
แยกเพศอีก โอ้ย140บวกครับ ท้องแน่นอน แม่เพิ่นเด้อครับ หน้านกนก หูขอบดำขาดำใจลูกกันนี่ละ งามใส่ได้เลยนี่ ขนาดลูกว่าบ่มีดอดได้นี่ ในท้องแยกเพศเพศได้หลายเพศผู้ <laughs> บ่มีเลยครับแยกเพศผู้คันเพศผู้ว่าต้องแยกครับ แยกเพศนี่คือแม่นะครับ โทรหาน้องเพิ่นเด้อนี่ เบอร์หยังน้อง
063ครับ 151 0726
ส่งอยู่ป่ะ
ส่ง100 กิโลครับ
ส่ง100 กิโลนะครับที่เหลือปาดไว้บ้าน <laughs> ระยะทางนะครับว่ามันส่งเป็นน้ำหนัก สองโคมแยกได้ คุยเอาส่ง100 โล เบอร์เราได้เนาะ
ครับ
ขอบคุณครับ ใส่
นี่เงยอยู่พี่
จักบาท
25,000ครับ
25,000ยิบปอได้นักเรียนน่ะ
ขึ้นป.6ครับ
สิขึ้นป.6 นะครับ 25,000ลูกภูนะครับ แม่นี่
แม่ ออกจากตะข่ายหูดได้จักหน่อย
ไทยกลางงามอยู่ครับ130
ต่อรองได้บอกเพิ่นได้หน่อย
ลูกแรก
ต่อได้ต่อได้ครับ
ต่อรองได้
นั่นบักเทิกน้อยบักเทิกน้อยนั่นบักเทิกน้อย
ใส่อีกใส่อีก
ต่อหน่อยนี่ต่อหน่อย
มากับยายนี่
ตัวนี้มียายเพิ่นว่าหลาน
อีแดงหน่อย
ตัวนี้15,000
15,000ครับตัวนี้
บ่พันได้สบาย
หนาเป็นหนา
15,000
บ้องเลิก
พันเลี้ยงพันผักได้เบิดพันสมยังได้เลย
ตัวแม่นั่น
งามๆเลยงามๆอ่ะ
ตัวแม่
งามนี่ก็ 16,000
ตัวแม่หนึ่ง
โอ้
16,000
เอาบอตัวนี้สิบเอาตัวไหนโบดงามๆ 16,000
16,000ต่อได้เด้อค่ะเด้อ
เล็บข่อยว่ามันเจ้าหญิง
ต่อได้เด้อ
จิกเป็นจิก ส่งดีครับ120ขึ้นสะดืองามคอขาดำหูดำ อย่าบอกว่าเครื่องดำอีกต่างหากนะครับ
จับเลย
งามเนาะ
ค่ะ
งามเลยครับตัวนี้
ขอฟังหน่อยครับ
อัน ไปสัมผัสหอดงัวเบอร์ระบอกครับ
ค่ะ
เบอร์แล้วครับมีแค่นี้
เบอร์มากละ
ฮะ
เบอร์
เบอร์ยายสิบอกเบอร์ยายไป
เบอร์ 0862455775ครับ
โทรหาได้ครับนี่
การตะการ
ตะการพืชผล
รถส่งรถยังก็คุยเอา
ค่ะคุยเอาได้
ตามบอวันแดง
เอาเวิร์ดเหรียญบาทเหรียญ10เหรียญสลึงแคะมา
เอาเวิร์ดแค่มาได้
งามเลยครับเนี่ย
ดาวคือรถก็ได้เด้อดาวให้แบบดาวคือรถ
ดาวงัวนี่นะ
แม่นค่ะ
จักกัน
ดาวแบบผ่อนงวดเอาทาเกิน4 งวดหรือ5 งวดถ้าจะน้ำยึดน่ะนะแบบคือรถโหลดเอาแบบ
น้ำหยุดงัวนี่นะ
น้ำยึดแล้ว
เอา
เอาแบบได้ทุกรูปแบบ
อยากควันก็โทรมาหาแม่แล้วเด้อกูเลยอยากควัน
ผ่อน
ควันแล้วจะเอางัวไปหรือเอางัวไปโหลด
ถ้าได้แต่เสียขอตกลงกัน
โอ้ครับครับครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ผ่อนงัว
ผ่อน
เท่าได้ก็
43,000 43,000
ลูกภูครับ
ลูกโพงัวลูกแรก
เบิ่งความใส
งัวลูกแรกท้ายครับ
สูงประมาณ135ผมขาดดอก104พุ่นละ เครื่องดำ สีเดียวทั้งแม่ทั้งลูก ลำปีลำดากบ่มี มักบ่ไทยกลางงามๆสดๆลูกแรก
นัวลูกแรก
สะดือก็งาม บ้านได้บ่
มันนำค่ำหมดละ
น้ำคำเด้อส่งอยู่บ่
2
ขอเบอร์นำเด้อครับ
063 039 6890
โทรหาคุยเอาครับ
โทรหาคุยเอาคุยได้ต่อได้หลาย
แม่ลูกลูกผูนั่นหนานี่ ลูกแรกเลยเนาะ
ลูกแรกลูกแรก
ครับผม
ลูกก็มีเหมือน
บ่ได้มาทายพ่อเราโดนนะครับเรายังอยู่คือเก่าเด้อกกศาสตร์ผูกใจกกศาสตร์นี่หัวห้าวจักบาทพ่อนั่นหนานี่
ยังอยู่เก่า ตัวนี้ห้องไว้27,000เดี๋ยวมานํกันมันจังจะได้ยิน
หนาปึ๊ดเลยครับ
หนาปืนเลยเว้ย
จะฝ่าเอามันไปพันผักนะครับมันจะเป็นพอพันนะอยู่
แม่นอยู่
ลูกหลอดครับเบื้องหน้าตา ความหนาครับ125มี
ลูกปีศาจแดงเด้
นั่น
มีใบมีหลอดพ่นเอกสารครบ
หัวนะ ยังเหลือเอกสารครบอีกพุ่นเด้อพ่อ
ม้วนผุนตัวแม่นั่น
หลายวันไหน
ตัวแม่น้อง35,000
งามๆนี่130เกือบฮอดครับนาโนก
ยังวันได้เปิดบริสุทธิ์ดอกยัง
ยั่งครับยั่ง มุ้ยไผเอายังไม่แง่ดอกครับ
วันได้แย่เลย
สีเดียวเนาะ สีเดียวงามๆครับเครื่องดำ
แม่มันก็30,000
สามหมดเลยพ่อ
สามซื่อ
สามพอดีดิ
แม่นสามพอดีเลย
บักไงหนึ่ง
แม่น
อ๋อคือว่าถึกจ้ะ
ถืออยากขายนี่แหละแล้ว
โอ้ย145ครับสูง
แม่นอยู่
ส่งดี
จงดี
บ่ได้แถมหลักบ่พ่อ
แถมก็ได้อยู่บ่ยาก
แถม <laughs> อยากขายจะหายได้หลักก็สิแถมว่าซั่น
แถมก็ได้อยากขายตัวรักก็แถม
งามๆเด้ออยากได้งัว
งาม
น้อยรุ่นๆลูกหลอดงัวผูหนาๆนี่ครับโทรหาพ่อแล้วโหลดพ่อเราจัดหาให้ได้
แม่นแม่น
หรือจะได้แม่นี่มาตรฐานนะครับแม่นี่ งาม เบอร์น้ำพ่อเบอร์
080
ครับ
440 7308
บ้านนี่ครับพ่อ
บ้านน้ำค่ำไม่เจริญไทยพาณิชย์เจ้าเก่า
เจ้าเก่าเด้อครับ27นะพ่อนี่
แม่น27ต่อได้จำได้
บาดบักหนาบักงาม
ต่อได้รุดได้น้ำพร้อม
พ่อพันธุ์ได้เด้เนาะ
พ่อพันได้
บ้องงามหนังหนาซายใหญ่
สมเก่งกว่าเจ้าของเนี่ย
แม่ก็งามผู้น้อยว่าแม่นบ่
ผู้น้อยขายเพิ่นแล้ว
ขายแล้วครับ
ขาย15,000ให้เพิ่น
พ่อเอาอยู่ครับพ่อเอาทุกตัวหัวพ่อเรา <laughs> เอามาคือเก่าพ่อใหญ่เฮา
เอา 11,000ครับนี่
ขอเสียงหน่อย
11,000ครับ 11,000เนี่ย
โอ้เสียง บ่ติดบ่ขัด
11,000ครับ
11,000ครับ มื้อนี้เสียงดีบ่ติดบ่ขัด
ครับมึงนี่บ่ติดบ่ขัด11,000 ต่อได้อีกจังหน่อยแม่ว่าลูกหนึ่งครับ
แม่งัวแล้วครับแม่งัว ตัวเดียวบ่พ่อ
มื้อนี้ว่ามันหลายแต่ว่าอยู่บ้านตัวหนึ่งมื้อนี้
นี่เด้อครับงัวพ่อเราแม่งัวผ่านมาลูกหนึ่ง
โอ้ยหาเบอร์โทรก่อน
10,000ใช้เลขโทรจุกออกมา
มันบ่เบิ่งมันจำไว้ได้กว่ามัน
งามอยู่เด้ออัดหญ้าเข้าไป้นี่เฮ็ดอึ้งลึงงามปัญญาโหด
โอ ยครับ
เลขโทรกันนี่เด้อ
092เบิ่งก็ได้บ่
เอา
092
โทษตามนี้ครับ
564 7362 พ่อเพิ่มครับ
โทษหาพ่อใหญ่เฮา บ้านได้ก่อนล่ะ
มันคุยนะครับไฟฟ้านะครับ
ครับพ่อ ปิดถ่ายงามๆครับจักบาทพ่อ
33ครับ33
บักไงนี่
บักใหญ่นี่ขายแบบถูกเลย
วู
หน้าตา
้
งามวานผู้ขาย
บักงามบักใหญ่145ขึ้น เครื่องครับ นามัน หู ขา ราคาต่ำ งาม ทรงอยู่บ่พ่อ
ส่งเลย100 โลเลยส่งให้เลย33
รูปเป็นรูป
ลุบเป็นลุบ
ใส่อีกพ่อ
ย่อมขาดอีกนี่32นี่ครับนี่ บ่100 โล
32ครับ ท่องบ่นี่
บ่ทองครับ พร้อมสมพร้อมสม
130ขึ้นครับพร้อมสม งามคือกันนะครับ แข้งขาสะดือ เนื้อโต บัดบ่พ่อ
หมดแล้วหมดแล้ว
เบอร์น้ำเบาเสหันเบอร์
0990897386
บ้านไหนพ่อ
ห้วยฝ้ายครับห้วยฝ้าย
ไวไฟเท่านี้ครับ
ฝ้าย
ขอบคุณครับ
สนใจทักมาเลยครับ
แดดกำลังมาสีกำลังงามโอ้ยแก่
ราคาต่อรองกันได้
บ่
ปานเบา
หาลูกพี่ มันบ่เป็นลูกพี่สิเป็นเสียดวงครับบ่จัก